โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show เอาใจสายคลาสสิกไปอีกหนึ่งลำ นี่ครับ เจ้า Triumph Bonneville T ร้อย เท่ๆ คันนี้เลย อ่า ดูรอบๆก่อน เต็มเต็มลำก่อน นี่ครับ อ่าสำหรับเจ้า Triumph T ร้อยนะครับ ชื่อเล่นของเขา ชื่อเต็มก็ชื่อจริงนามสกุลจริงก็ Bonneville Bonneville นะครับ อ่า ชื่อเล่นก็ T ร้อย เจ้า T ร้อย คันนี้เนี่ยวิ่งออกเดินทางต่างจังหวัดแล้วก็ค้นพบว่าจำเป็นจริงๆครับ ที่ต้องมีสปอตไลท์นะครับ มาตรฐานมาตรฐานอีกสักหนึ่งคู่ในการเดินทาง แล้วก็ชั่วโมงนี้นะครับ เจ้า PIAA LPW ห้าสามศูนย์ นะครับ ก็ถือเป็นชุดไฟที่ตอบโจทย์นักเดินทางเลยทีเดียว เนื่องจากว่าเขาเป็นชุดไฟมาตรฐานของ PIAA รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่มีแสงทั้งขาวและเหลืองในโคมเดียวกัน นี่ฮะ ขาวและเหลืองในโคมเดียวกันเลย อ่า ติดตั้งบน Crash Bar เรียบร้อยนะครับ Crash Bar ลูกค้าติดตั้งมาเรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะวางชุดไฟได้อีกหนึ่งชุดแบบนี้ โอเค อ่ะ เราดูสเปคแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานของเขาสักนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของเจ้า อ่า แอล พี P แอล พี ดับเบิลยู ห้าสามศูนย์ ชุดใหม่ชุดนี้นะครับ อย่างอื่นก่อนเลย ตระกูล ห้าสามศูนย์ เนี่ยเขาจะให้ตัวฝาครอบมาแบบนี้นะครับ ชุดฝาครอบของเขาเนี่ยจะเอาไปใช้กับตัว อ่า อ่า ตัวรุ่น คันนี้มีไหม คันนี้มีห้าศูนย์ไหมห้าศูนย์ธรรมดาไม่มี
อืมเป็นห้าสาม อืม
อ่า ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับตัว ห้าสามศูนย์ ตัวนี้นะครับ จะเอาไปใช้ฝาครอบเนี่ย เอาไปใช้กับรุ่น ห้าสามศูนย์ ตัวก่อนไม่ได้นะครับ ขนาดแล้วก็ชุดล็อกต่างกันนั่นเองนะครับ เอาเราดูที่ตัวโคมของเขาก่อน ตัวนี้ให้มาเลยนะครับ ให้มาเลย ตัวโคมของเขาจะเป็นทรงกลมนะครับ Housing ทำมาอย่างดี ซีลกันน้ำมาให้เรียบร้อยนะครับ เราเคยทำรีวิวเจาะลึกกันไปสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ใครอยากดูรีวิวแบบเจาะลึกๆเต็มๆ แล้วก็ดูแสงตอนกลางคืน ทักเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวส่งคลิปลิงก์ให้นะครับ ลิงก์ที่เราทำให้นะครับ ตัวชุดขายึดนะครับ PIAA ให้มาเนี่ยเป็น powder coat สีดำมาให้เลยจากโรงงานนะครับ ติดตั้งโดยต้องอาศัยตัว clamp lock ตัวนี้ครับ อ่า ตัว clamp lock ตัวนี้เราใช้งานอลูมิเนียม CNC Premium Premium แบบนี้ ติดตั้งแล้วเท่ๆแบบนี้เลย น็อตที่ให้เป็นน็อตสแตนเลสทั้งหมด ไม่ต้องกังวลเรื่องของสนิมนะครับ นี่ฮะ อ่า ชุดฝาชุดนี้นะครับ ปึ๊บ ทำการล็อกคลิปเข้าไปแบบนี้นะครับ โอกาสที่มันจะหลุดหลุดหล่นด้วยตัวเองนี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ดึงมันออกนะครับ งานติดตั้งของเรานะครับ เราเดินสายให้เรียบร้อย แล้วก็เนื่องจากว่าคันนี้เนี่ยสายที่เราเดินผ่านเนี่ยมันก็ต้องผ่านห้องเครื่องใต้ถังน้ำมันนะครับ มีความจำเป็นที่เราต้องใส่สายถักให้นะครับ เพื่อ เสริมความแข็งแรงให้กับตัวสาย แล้วก็ป้องกันความร้อนให้ด้วยในระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับ ตัวสวิตช์ด้านนี้ครับ เปียรุ่นนี้นะครับให้สวิตช์มาเนี่ยเป็นสวิตช์ที่ให้มาจากโรงงานพร้อมกับตัว clamp ของเขาตัวนี้นะครับ ให้มาเลยนะครับ สวิตช์จะเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี แบบนี้ครับ อ่าเท่ๆแบบนี้เลยนะ มีให้ปุ่มมีปุ่มให้สองปุ่มนะครับ มีปุ่มให้สองปุ่ม ปุ่มเปิดกับปุ่มโหมดนะครับ โหมดในที่นี้ก็คือโหมดการเปิดสลับนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูปึ๊บ
สำคัญ
เราติดตั้งผ่านระบบ เอ ซี ซี ให้เรียบร้อยนะครับ เรียกว่าถ้าไม่อ่าไม่ไม่เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ตัวชุดไฟจะไม่ทำงานนั่นเองนะครับ ป้องกันเรื่องของการลืมเปิด อ่าการลืมปิดตัวไฟและจะไม่เป็นภาระของแบตเตอรี่นะครับ เปิดครับ อ่า ผมเปิดโหมดไฟละ โหมด standby ของเขาจะเป็นสีขาวนะครับ สีขาวซึ่งเป็นไฟสูง นี่คือโหมด standby ของเขา อ่า เสร็จแล้วผมกดตัวที่ M ตัว M นะครับ โหมดจะเป็นโหมดวนนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเปลี่ยนมาเป็น ไฟเหลืองแบบนี้ อ่า กดที่ตัว M นะครับ ผมกดตัว M อีกหนึ่งครั้ง นะครับ ก็จะเป็นแสงขาวเหลืองพร้อมกัน อย่างที่บอกนะครับว่าใครอยากดูรีวิวเจาะลึกที่เราทดสอบแสงของเจ้า LPW ห้าสามศูนย์ เปียชุดนี้ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะกลับมาที่แสงขาว นะครับ ถ้าในกรณีที่เราจะขับขี่ตอนกลางวัน แล้วเราอยากได้แสงเหลืองนะครับ เพื่อให้รถคันอื่นๆเนี่ยมองเห็นเราอย่างชัดเจนนะครับ โดยไม่แยงตาเพื่อนร่วมทาง และไม่ทำให้เพื่อนร่วมทางเสียสมาธินะครับ สามารถที่เปิดแสงเหลืองตัวนี้ standby ได้เลยนี่ นะครับ แล้วก็ปิดปึ๊บ แล้วก็กดเปิดอีกปึ๊บนะครับ ทุกครั้งที่เราเปิดนะครับ เปิดสวิตช์ ชุดไฟเนี่ย มันจะมา standby ที่แสงขาวก่อนเสมอ นะครับผม โอเค สนนราคา นะครับ สนนราคาทั้งชุดก็จะมีชุดโคมนะครับ ขาล็อกนะครับ ขายึด crash bar อลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับ งานเดินระบบงานติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลย ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม มีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกที วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ